เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการม33เรารักกัน ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กระทรวงแรงงาน ภายใต้กำกับการดูแลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้กำชับให้ช่วยดูแลพี่น้องแรงงาน จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ รวมทั้งนายจ้าง ผู้ประกอบการให้เหมือนกับคนในครอบครัว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมาย และได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานหารือกับกระทรวงการคลัง สำนักงานงบประมาณ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อหาแนวทางในการเพิ่มการเยียวยาแก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ให้เท่าเทียมกับกลุ่มอื่นๆ ที่รัฐได้ช่วยเหลือไปแล้ว ซึ่งจะเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 รัฐบาลจึงเยียวยารายละ 4,000 บาท ในส่วนของเงื่อนไขเพื่อเข้ารับสิทธิโครงการม33 เรารักกันจะต้องเข้าเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ต้องเป็นคนไทยเท่านั้น 2. อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3. ต้องมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท 4. ต้องเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 5. ไม่นำเกณฑ์เงินเดือนต่อปีรวม 300,000 บาทของโครงการเราชนะมาพิจารณา 6. เงินเดือนต้องไม่เกิน 25,000 บาท คาดกรณีนี้ยังไม่สรุปชัดเจน นอกจากนี้สำหรับข้อสงสัยที่ว่าหลักเกณฑ์ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาท จะไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยานั้น หลายแห่งยังคงสับสนในหลักเกณฑ์นี้ นายสุชาติยืนยันว่าการตรวจสอบจะตรวจสอบเฉพาะบัญชีเงินฝากเท่านั้น เช่น นายก มีบัญชีเงินฝากกี่เล่ม และดูจำนวนยอดรวมเงินฝากในบัญชีที่วิ่งอยู่ หากกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา 33 เคยนำเงินไปลงทุนในกองทุน พันธบัตรรัฐบาล หรือสลากออมสิน จะไม่รวมอยู่ในส่วนนั้น โดยกระทรวงการคลังและธนาคารจะเป็นผู้ตรวจสอบและพิจารณาเอง นายสุชาติยังกล่าวต่อว่าล่าสุดได้ส่งหนังสือไปยังกระทรวงการคลัง และธนาคารกรุงไทยได้ยืนยันระยะเวลาในการดำเนินขั้นตอนต่างๆมาแล้ว โดยกำหนดไทม์ไลน์ไว้ดังนี้ 1. ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33 เรารักกัน .com และตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 2. ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรองในวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2564 3. กดใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ 15 ถึงวันที่ 21 มีนาคม 2564 4. จะได้รับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 1,000 บาท ครั้งแรกในวันที่ 22 มีนาคม และครั้งถัดไปในวันที่ 29 มีนาคม วันที่ 5 เมษายน และวันที่ 12 เมษายน 2564 5. เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายในโครงการเราชนะ ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม ถึง 31 พฤษภาคม 2564 ทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ประกันตนม33 เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้จำนวน 9.2 ล้านคน ใช้วงเงินทั้งสิ้นประมาณ 37,000 ล้านบาท สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ม33 เรารักกัน สามารถใช้เงินซื้อสินค้าและบริการได้ที่ร้านค้าของโครงการเราชนะ ได้แก่ ร้านธงฟ้าที่มีเครื่องหมาย EDC ร้านถุงเงินธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ และรวมถึงขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเอาไว้